ใกล้เข้ามาแล้ว พายุโซนร้อนกำลังแรงวิภา พร้อมรับอิทธิพลลมมรสุมแรง ทั่วไทยฝนเพิ่ม รับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก สวัสดีค่ะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ล่าสุดพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาได้เคลื่อนตัวลัดเลาะชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีน และเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเข้าสู่อ่าวตังเกีย คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลง แต่ยังคงเคลื่อนตัวเข้าถึงบริเวณประเทศไทยของเรา ตามแนวร่องมรสุม ประกอบกับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรง จะทำให้ทั่วไทยมีฝนเพิ่ม โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงอัปเดตแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัย เตรียมรับมือกับผลกระทบ และความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งเส้นทางของพายุจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใด มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือไม่ พื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือกับผลกระทบกันบ้าง ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาอัปเดตพายุโซนร้อนวิภา มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองจ้านเจียงประเทศจีน กำลังเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วไปทางประเทศเวียดนามตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หลังจากนั้นจะค่อยๆอ่อนกำลังลงและยังคงเคลื่อนตัวต่อตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและสปป.ลาวตอนบน นั่นชี้ให้เห็นว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเรา แม้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ โดยอิทธิพลของพายุวิภาจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ให้ติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ส่วนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรง ทำให้มีฝนเพิ่มและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่เช่นกัน พื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามรับมือ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น สำหรับคลื่นลมจะมีกำลังแรงตลอดช่วง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เน้นย้ำแจ้งเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวเรือที่เป็นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งอย่างเด็ดขาด ซึ่งเมื่อกลับมาติดตามโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าวันนี้ บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่ โดยยังคงมีฝนตกหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดบึงกาฬ นครพนม จันทบุรี ตราด และระนอง ในการนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนอิทธิพลของพายุวิภาและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรา มีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา ซึ่งเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ตอนบน จากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของภาค ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จากนั้นในช่วงดึก พายุจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง โดยมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง รวมถึงบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จะมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ สำหรับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทางด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก และภาคตะวันออกตอนล่าง อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้า ของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สืบเนื่องจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร คลื่นลมที่มีกำลังค่อนข้างแรง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภา ที่คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลง และยังคงเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณสปป.ลาวตอนบน และภาคเหนือตอนบน นั่นจะทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวต่อเนื่อง โดยวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด พื้นที่เสี่ยงภัยรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก กระจายตัวในบริเวณภาคเหนือ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง และพังงา ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ลพบุรี กาญจนบุรี สระบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง และพังงา คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงตลอดช่วง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งเอาไว้ด้วย เน้นย้ำแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ติดตามสถานการณ์พายุโซนร้อนกำลังแรงวิภา และอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่จะส่งผลกระทบต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่ม ริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่ชุมชนเมือง ซึ่งในช่วงดังกล่าว มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โปรดติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะคะ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยของเรามีแนวโน้มฝนลดลงบ้าง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง โดยภาพรวมในช่วงดังกล่าว ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะฝั่งรับลมมรสุม ส่วนคลื่นลมจะมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อย แต่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง เรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งตลอดช่วงเช่นกัน แอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารและข้อมูลต่างๆที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้ จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันนะคะ เพื่อลดความเสียหายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เมื่อติดตามอัปเดตแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ